เฮ้ยจะเอาอันนี้เข้าโรงเรียนยังไงดีวะ
อ๋อฝากคุณผู้หญิงคนนั้นดีกว่า ดีไหม ไป
เฮ้ยฟังนี่หน่อยดิวะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
จะดีเหรอ
ดี ไหนมีบุหรี่ไหม บอกคนดูมา
ไปเลยนะคะ ลูกจะต้องไปเป็นหลักฐานที่ฝ่ายปกครองก่อนนะลูกนะ อ่าไปเลย
วันนี้ตามที่ครูก็นำมาส่งครูเนี่ย ใครมีอะไรที่จะพูดครูไหมในเรื่องที่เราทำวันนี้
หนูค่ะ
เอาว่ามาลูกว่ามา
หนูเป็นคนนำบุหรี่เข้ามาเองค่ะ ที่หนูทำไปก็เพราะไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมา
อ๋อคือแสดงว่าเธอได้รับมาจากผู้ชายผู้ชายฝากเธอมา
ค่ะ
ถูกไหมอ่าผู้ชายถ้าลูกผู้ชายจริงใครเป็นคนใครเป็นคนทำที่จะฝากผู้หญิงมาเนี่ยเพราะต้องการเนี่ยครูค้นเจอใครลูก เอาเธอนึกอะไรถึงฝากผู้หญิงลูก
เพราะว่า เดี๋ยวครูจะไม่ค้นกระเป๋าผู้หญิง
แล้วเธอรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเรารับของที่เขาฝากมามันผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้คือบุหรี่เนี่ยมันผิดระเบียบไหม ในเรื่องยาเสพติดเรื่องบุหรี่เนี่ย เขาฝากมาเนี่ยเขาเขาค้นเจอเนี่ยใครคนผิดลูก
หนู
ใช่ลูกต้องเป็นคนรับผิดด้วยผู้ชายผิดต้องผิดเหมือนกันถ้าเกิดเขาไล่เจอเขาก็ผิดเหมือนกันลูกแต่อย่างน้อยคนที่เอามาเนี่ย ก็ถือว่าผิด วันนี้ถือว่าครั้งแรกครูก็จะตักเตือนพวกเราก่อนเพราะเธอคิดดูนะครับเรื่องยาเสพติดเนี่ยอย่างน้อยแหละอันดับแรกเลยที่ได้ตัวคือใครตัวเราเองถูกไหมฮะพวกอะไรร่างกายอวัยวะต่างๆพวกปอดพวกปากมันทั้งปี ถูกไหม นะเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ครูต้องทำโทษ